กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Tarisland ด้วย วันนี้พีทผมก็จะ 40 แล้วเด้อ อีกนิดเดียวเอง เดี๋ยวไปเก็บเลเวล ระดับยากเลยดีกว่า นะครับผม วันนี้บอสที่น่าสนใจมีหมี มีผู้เฒ่าเต่า นะครับผม 3 mini boss โหดๆเลยที่ลง rank ระดับยากด้วยนะครับ ผลจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยไปดูกัน ตัวนี้ damage หลักเราคือ Barbarian สายฟ้านะครับผม เอ้า มี Barbarian 2ตัว มี Barbarian สาย tank กับ Barbarian สายฟ้านะ ก็บอกเลยว่า ลองดูครับผม โอ้โห พูดถึง Barbarian สายเกาะน้ำแข็งเนี่ย damage ก็แรงนะ แต่บางไปนิดนึง ผมสังเกตว่ามันบางไปนิดนึง แต่ก็โอเคครับผม ถ้าจบเลเวลนี้บอสนี้ก็น่าจะเวล 40 พอดีเลย เวลตันพอดีเลย เวลตันเราก็มีภารกิจที่จะไปช่วยน้องๆ ผู้เล่นใหม่ทุกคนเลยนะครับผม เลเวล 10 กว่า กับบอสระดับสูงๆด้วยนะครับผม สำหรับ dungeon นี้ก็ บอสที่โหดๆก็มีบอสหมีก็โหด ผู้เฒ่าเต่าด่านสุดท้ายเป็นด่านที่ ulti 16 วิ แทบจะร้องขอชีวิตก็ว่าได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้ก็ ฮิวไปก่อนนะครับผม ด่านง่ายๆด้วย Barbarian สายน้ำแข็ง พีทผมก็เล่นสาย support เต็มตัวเลยนะครับผมมี overheal ด้วย overheal แบบ โหลดวินาทีอ่ะ ใช้ยากเหมือนกันครับผม ในระหว่างที่ใช้อยู่ monster มาขัด skill ได้ โอเค บอสแรกด้วยกับบอสดอกไม้ระดับสูงนะครับผม ตัวนี้พลาดไม่ได้พลาดคือตายทันทีนะครับผม เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปรับชมกัน ตอนนี้ Barbarian เปิดแล้วครับผม สายน้ำแข็ง ผมก็คอยฮิวให้เรื่อยๆเด้อ จังหวะนี้นะครับ บอสดอกไม้ เฮ้ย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 บอสดอกไม้กำลังเล็งมา เฮ้ยเล็งเล็ง อุ้ย แล้วแทงไปรวมตรงนั้นต้องหมดเลย ผมก็ลืมว่าอาจจะ กำลังรอ ulti อะไรอีกอย่าง นี่เล่นระดับสูงครั้งแรกนะครับผม เพื่อจะผ่าน mission นี้เพื่อเอาเลเวลที่สูงขึ้นแล้วก็ เอาของที่โหดๆด้วยครับ โอเคเดี๋ยวรอดูต่อไปครับผม ถ้าไม่มี priest จะผ่านไหมผมอยากลองดูเหมือนกันถ้าไม่มีตัว support จะเป็นยังไง บอสน้ำแข็งนะครับหรือชื่อฟีโรนานะครับโทนี่ไพรส์ ปรินเซส บอสตัวนี้นะครับผมระดับสูงต่อไปเราต้องเจอบอสหมีนะ แล้วก็บอสเต่า เป็น mission ที่ยาวนานมากผมบอกเลยว่า mission ระดับความโหดนี้ โอเค Barbarian ก็จะตายละ ถ้าไม่มี priest ไม่มีตัว heal มีบทบาทมากนะ priest ผมบอกเลยตายยกตี้จริงๆด้วย ตายยกตี้จริงๆด้วยครับพี่น้องงานนี้ รอเลย ถ้าไม่มี priest บอกเลยก็ตาย ยังไงก็ตายโอเคเดี๋ยวเริ่มใหม่ฮะ เริ่มใหม่ วางแผนกันใหม่ครับผม กับบอสตัวนี้ด้วย โอเคเดี๋ยวเริ่มได้ โอเคใส่ buff ละ โอเคพร้อมชน ลองใหม่ครับผมกับบอส ดอกไม้นะครับผม ulti คือ เกสรดอกไม้หุบเข้าหัวใครคือตาย คือบอกเลยว่าในแมตช์นี้ไม่มีแท้งนะครับผมมันทำให้ มันเป็นแบบ fighter กึ่ง tank อ่ะมันก็เลยแบบชนไม่เต็มที่นะครับ Barbarian ก็เป็น damage ด้วยนะ ผมบอกเลยว่ามันก็ โอเคฮิวไปก่อน โอเคเดี๋ยวรอจังหวะใหม่นะครับผม กับ อ้าวเฮ้ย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  ผมต้องวิ่งไปหาเพื่อนครับผมเพื่อแชร์ damage ร่วมกัน บอสกำลังจะใส่ท่าไม่ตาย ulti โอเค พอเรารู้จังหวะแล้วเราก็วิ่งเข้าใหม่ กับบอสตัวนี้นะฮะ บอสดอกไม้ระดับสูงนะครับผม ดอกไม้ระดับสูงหมีระดับสูงถือว่าโหดทุกตัวนะ เรายังไม่รู้ไงว่าเราจะเล่นยังไงกันโอเค จังหวะห้ามพลาดนะครับผม อุ้ยอุ้ย ถ้าได้กี้ถึงตายได้นะครับผม ถ้าเกสรผุดมาจากรากไม้เนี่ย รอจังหวะครับผมฮิวก่อน ไม่มีแท้งนะบอกเลย Barbarian สายน้ำแข็งก็โดนแรงเหมือนกัน ชี้ไปทางนู้นนะครับชี้ไปทางนู้นด้วย แต่ว่าไม่มีใครแทงนะครับผมถ้าหนีกันหมดเลยก็โดน damage แรงนะ เพราะ Barbarian อีกตัวหนึ่งผมก็ไม่รู้สายอะไร มาละ โอเค โดดพุ่งไปเป็นจังหวะนะครับผม จะตายอีกแล้วเหรอเนี่ย มาแล้วตอนนี้ บอสเล็งไปที่ Barbarian อีกตัวหนึ่ง ผัดกันรับผัดกันรับกันนะครับผม damage ผัดกันรับกันไป เอ้ย ผมต้องพุ่งหาแล้วดิ ยืนนิ่งอย่างนี้ DirenmaTV ยืนนิ่ง โอเคตายตายตาย ผมลืมตัวนะครับผม มันจะออก skill บอสมานะ skill ulti ของมัน ประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้ประมาทคือตายเลยโอเค ulti ผมเปิดละ ผมฮิวแบบต่อเนื่องกับบอสดอกไม้ โอเค จบด่านนี้ EXP ประมาณ 4,700 นะครับผมรับทันที 4,000 EXP ด้วยนะ บอสนี้ 4,000 EXP ระดับความยาก ก็สามารถ ทำให้เพื่อนๆได้รับ EXP แบบดีเลยล่ะ อ้าวเวนชิบเป๋ง โอ้ยลืม เพื่อนๆเขาเดินออกไปแล้วครับผมแต่ผมไม่เดินออกไป เวนละ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอเค ดีที่ยังผ่าน <coughs> ได้รับของรางวัล ไปต่อไปต่อ
ก็ไม่ช่วย
ระดับยากนี่คือ วัดกันที่ mechanic วัดกันที่จังหวะออก skill แล้วก็วินาทีการล่อบอสหลายอย่างมากครับผมระดับยากนี่ ก็ถือว่า ต้องรอจังหวะโอเค
ปิด
พีทิวก็สำคัญอยู่นะผมว่า ก็เล่นมาถึงเวล40แล้วครับ ล่าสุดนี้ก็จะรอ บอสใหม่มาอยู่นะครับ วันนี้มี maintenance นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ด้วย ไม่รู้ว่าเปิดกี่โมงนะช่วงนี้ก็ โอเคครับผม บอสนี้หลายนาทีมากกว่าจะจบ mission นี้นะครับเกือบครึ่งชั่วโมงได้นะผมว่านะ โอเค ต้องบอกเลยว่าแท้งจ๋าๆไม่มีนะ วันนี้ก็
จะมาตีบอส จะมาตีบอส
แทงจะจ่าไม่มีเลย
เออ ชุบมันซื้อที่ไหนอะ
โอเค Barbarian เดินไปแล้วครับผม Barbarian 2ตัวเลยนะ Barbarian สายฟ้ากับ Barbarian tank โอเค ถามว่าถึกไหมไม่ค่อยถึกครับ damage ก็กลางๆนะครับผมยังไม่แรงเท่าไหร่ หรือว่าอาจจะยังไม่มีของก็ว่าได้นะฮะเป็นไปได้ที่ยังไม่มีของ ลุย3บอสเลยครับสำหรับคลิปนี้ด้วย โอเคลุยกันต่อ ใส่ skill วิ่งนิดนึงครับผมให้วิ่งไวทำอะไรไวโอเคไปเจอกับบอสหมีแล้วครับงานนี้ โอเคครับผมไปเจอกับบอสหมีครับผมระดับความยากสูงสุดครับผม บอสหมีตัวนี้ EXP ดีนะครับ บอกเลยงานนี้พี่หมีของเรา เปิดมาครับผมยังไง skill ของพี่หมีคือ skill ข่วนเล็บนะครับผม Barbarian ก็ไม่ชนเต็มที่นะครับผมก็มีเข้าออกบ้าง ผมก็พยายามฮิวอยู่นะครับ skill ulti ของพี่หมีเคยวิ่งพุ่งชนนะครับเป็นแนวตรงนะครับสีม่วงอย่างนี้โอ้โหถ้าโดนไปทีตาย บอกเลยงานนี้ตาย โอเคพี่หมีสะบัดขนแล้วครับงานนี้ เป็นอะไรที่แบบน่ากลัวมากครับผม damage ม่วงคอยสังเกตดีๆครับผม มันจะมาแบบมันยังไม่พุ่งหรอกบางทีม่วงมาฉลับฉลับมาเนี่ย ตายนะถึงตายได้ ของ drop ของพี่หมีนี่คืออะไรบ้างครับผม มีชุดดีๆด้วยนะครับผมมีชุดดีๆด้วย skill หลอกล่อของพี่หมีคือ อะไรตกมาเมื่อกี้ให้เก็บปุ๊บแม่งวิ่งพุ่งชนเลยตอนนี้ผม double heal เพื่อนๆ all heal แบบสุดๆเลยครับผม เพราะตอนนี้ไม่มีแทงนะครับผม เป็น fighter กึ่ง assassin ด้วยนะครับผมจาก Barbarian นะครับผมสายน้ำแข็ง เป็นอะไรที่แบบ ต้องรอดู ทีผมก็รอดูจังหวะครับผม โอเค แบมเมอร์ลูกหมีแบมเมอร์นะครับผม รอจังหวะ Barbarian รับอยู่ครับตอนนี้ Barbarian รับอยู่ ถือว่ารับดีมาก นะครับอย่าให้ตายนะครับผมอย่าให้ขายขี้หน้าเขา ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ ฟันขวดมาอย่างเรื่อยๆ พี่หมีชนพี่โอ้ยดูดิ หมีตบทีสองทีครึ่งหลอดอะพี่น้อง ผมต้องคอยฮิวให้ อุ้ยหูย โดนจังหวะที่กีด้วยเฮ้ย จะมาตายแบบนี้ทุกบอสไม่ได้นะครับ EXP มันได้น้อยนะฮะ ต้องบอกเลยว่า เห็นปะ หมีตัวนี้ก็ ตายยกทีมจริงๆด้วย โอเคเดี๋ยวรอเกิดใหม่คอมโบใหม่นะครับ โอ้โห จบจบจบ โอเคครับหลังจากที่วางแผนกันใหม่นะครับผมการเล่นกับ <coughs> บินสเมอร์นะครับผม หมีพลังกรงเล็บมัน เป็น skill ที่รุนแรงมาก ถือว่าเป็น dungeon กลางๆนะครับผมยังไม่ถึง dungeon ระดับสูงมาก dungeon ระดับสูงมี dungeon ใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับผมแต่ว่า dungeon นี้มึงเอาให้ผ่านก่อนไอสัตว์เลเวลสูงอะ หมีระดับสูงนะฮะ ต้องบอกว่าตึง มันมี normal กับระดับยากแล้วก็ยากที่สุดนี่ระดับยากที่สุดไปเลย นะครับผม เอาครับผมฮิวต่อเนื่องครับผม จังหวะที่2นี้เข้ามาเนี่ยคือตอนที่เราตายทั้งทีมเนี่ย บอสจะรีเลือดทั้งหมดเราต้องตัดสินใจคิดกันใหม่นะครับว่าจะเล่นยังไง ให้ไม่แพ้นะครับผมเราจะได้เข้ารอบไป โอเคตอนนี้บาบาเลียนก็ชนคู่ครับผม ผมก็รอจังหวะนะครับว่ามันจะพุ่งตอนไหนนะครับ มันเป็นอันตรายนะ บอกเลยว่าถ้าโดนทีก็ตาย โอเคพีทเลือดเต็มละ เฮ้ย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 โอ้โหเกือบไม่ทันครับผมท่าเมื่อกี้ โดนไปนิดนึงมึงมีฉลับนอนนะฮะมีนอนทันทีเลย โอเคครับผมสำหรับบอสหมี ตายแล้วรับของรางวัลโอ้โหโอ้โห ของรางวัลดีเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับผมสำหรับบอสหมี ไปต่อครับผมไปต่อ dungeon ยังไม่จบนะจ๊ะ3 mini boss ผู้ยิ่งใหญ่3บอสผู้ยิ่งใหญ่ด้วย กับอีก4 mini boss นะครับผมให้มันจบที่7ด้วย งานนี้บาบาเรียนสายน้ำแข็งก็ลุยต่อจ้า เสียดายนะครับในการจับคู่ครั้งนี้ไม่มีอัศวินนะครับผม Paladin นะครับผมตัวแท้งที่ผมชอบมาก กับอีกตัวหนึ่งคือสวอต นะครับผมสวอตก็ถือว่าเป็นแท้งกึ่ง damage นิดนึงแต่ Paladin คือ support จ๋าเอ้ย super tank นะฮะ super tank เลยต้องบอกเลยโคตรแท้ง ไม่มาด้วยนะครับวันนี้ จับคู่ไม่เจอนะครับคนเล่น Paladin น้อยอยู่ คือพีทเนี่ยต้องคอยดูจังหวะดีๆเลยนะ ทุกจังหวะนี้ต้องคอยฮิวเพื่อนๆเกมนี้ถือว่า มีความตึงระดับหนึ่งด้วยนะครับ มีความตึงระดับหนึ่งด้วย ก่อนที่จะไปเจอบอส ความยากขั้นสูงสุดผู้เฒ่าเต่านะครับผม skill ถ้าไม่ตายของผู้เฒ่าเต่าเนี่ยคือ16วินาทีแห่งความตายนะครับผม ถ้าเข้าเขาวงกตไม่ทันคือตาย